อุ้ยดอกนี้เนาะนางเอก
งามแฮง
งามสวยมาก
ปาดดอกนี้
อือหือ หมุน
ให้อยู่ว่า
เห็นดอกใหญ่
มันย่างเดียว
สวยมากเลย อันนี้แห้งอ้วก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมัยหน่อยอีสานบ้านนาจ้าวันนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ กะมาทางไม้ป่าบ้านน้องจองตำบลนาคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลจ้า วันนี้เขาเข้าป่าแปดโมงก็ตะกล่องเนาะ
แม่นครับผมมาส่งนักเรียนเพิ่งเพิ่งมานะไม่ได้เนาะ
จ้า ส่งนักเรียนหน่อยไปโรงเรียนแล้วก็ได้เข้าป่าจ้ะไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิมานบ่ไปกันเลยจ้า
ไปเลยครับผม
ดอกแรกแหกมันจ้า ขาลายเหมือนเดิมเขานำเห็ดเผึ่งขาลายคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม ต่ออีกนะครับผม
สี่ดอก ไม้นี่บ่ได้เบิ่งนำเมื่อวานเอ้า
แม่นครับขับรถผ่านเลยเนาะ
ขาลุน จ้า พี่
เป็น เป็นดอกบานเพิ่นอะไรเนาะ
จ้ะถือว่าบาน อีกดอกหนึ่งแล้วก็ หนึ่งดอก
แม่นบ่ล่ะ
แม่นเลย
ดอกคือขาเลี้ยวแท้
บ่ขาอวบคือทางตัดเนาะ
แม่นครับผม เดินกันต่อครับผม
ใจเขาเนาะ
แม่นครับผม ไปแต่นำแหน่ก็เฮ็ดเผิ้งขาลายนี่นะครับผม หาอื่นหาเห็ดอื่นเราก็ เลาะเบิ่งละเมื่อวาน พอไปไต่นำหานะมันหน่อยเนาะ ว่าเพิ่นก็อยากห่างแหน่ครับผม
ได้บ่ละดอกโอ้ยได้อยู่จ้ะแต่ว่าจิ๋วแฮะ
อืม
เฮ็ดลังแหลได้นี่
นั่นแหละ
ว่าแต่แดงแล้วก็
เฮ้ยนี่ก็สิบ่ออกแล้วซะ
นี่ขาลาย
เพิ่งขาลายครับพี่น้อง เอาเรื่องครับผม
ดอกเดียวจ้า ดอกดำๆนี่ก็แกงแสบด้วยจ้า
ยังก็บ่เห็น
สองสหาย เมื่อวานบ่เห็น มื้อนี้เริ่มห่างๆเนาะ
แม่นครับผมแต่ว่าก็สิหาไปเรื่อยๆก็ครับพี่น้อง
จ้าเอ้านี่เด้ตะเกาะ โดนเมื่อวานแท้ๆนี่ เฮาสองคนนี่ละบ่
คือเจาะบ่
ถือเหยียบ สวยแฮง เหลืองเหลือง กินไหนเนาะ ตามแม่เลยจ้ะ
เพิ่งเรื่องหน่อย
เหลืองน้อย เจียวเห็ดผึ้งขาม ฮู้ย ขาเพิ่น ตัดมวนขนาดปะ
นี่
ไหน
นี่นี่นี่
แห้งคืบก่อได้เห็ดสีนี่โอ้ยงามแห้ง นี่จ้ะ
สามดอก ใส่อีกนะ
ดูได้ ดูได้ไหม เสียวเห็ดผึ้งข้ามคือบ่เห็นเห็ดผึ้งข้ามเห็นแต่เสียวเพิ่น คือทางเพิ่นตะเกาะ
ดอกเลย
ลายดอกสุดกันอยู่
คือคืออุปกรณ์ขนาด
โอ้ย ไหนยางอันนี้ติดส่งอีกแล้ว ยางก๊อกสีดินี่ อุ้ย
เฮ้ยมึงเสียง
เบิ่งนี่
ชุบๆเลย
อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย
ฟังนำกันเลยนะ
น้อยแห้ง บ่เอา
ฟังเสียงปาดขาพี่น้อง
คุณฟัง
ชุบๆ
นี่อันนี้แห้งอ้วก นี่แห้งสวยปะนะ
นี่ดอกเสียงที่เรียกได้
โอ้ ดอกแหนนนี่แห้ง
เดี๋ยวเมื่อวานทำบทลงมาเนาะ
จ้าแต่ว่าก็ห่างๆเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้เว้นจ้ะ มองนี้มีพี่น้องเพิ่นลงมาค่ะ
พี่น้องเฮ็ดยังไงเห็นแต่ขาถึงไต
หึ อะไร
โอ้
โว้ย <laughs> บ่คือ
ซองเบิ่งยังดี
นี่เด้ ตาซองเห็นแต่ขา
ก็เฮ็ด
เฮ็ดคือกันจังเฮ็ดอีหยัง หลุดกันเรื่อยๆจ้า ดอกนี้ เอาพี่หน่อยบ่เห็น
เอา
อุ้ยเก็บภาพแน่ก็สั่นพี่หน่อยก็ถ่ายแบบนี้ได้เด้อ เอา <laughs>
ให้อยู่ว่า
เห็นดอกใหญ่
มันยังเหยียบ
ยังวะ หลังคาทะลุ
อีกเด้อ
ไหน ไปเถอะ ยังบ่เห็นเลย โอ้ยเกือบไม่หน่อยเกือบ
นั่น เหยียบแล้วดอกนั้นทั้งหลังนั่นหมุนเลย
ว้า นี่ <laughs> เนี่ยบ่เห็น เรียบร้อย
เปิดไว้อย่างดี
โอ้ ย ดอกงามลงเนาะ
ตะกล้องเปิดไว้อย่างดี ไปนั่งรวมกันต่อครับผม
จ้ะ ดอกน้อยๆจำเนี่ยมาเห็นดอกเห็นบ่
บรรยากาศครับพี่น้องตอนนี้
เพิ่นออกเป็นแปลนจังซี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นปลาไฟไหม้เนาะคือแบบเนาะ
แม่นครับผม
แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังคือสิออกแปลนแท้
<laughs>
เป็นปลาไฟไหม้ช่วงนี้จ้ะ
ปกติเพิ่นก็ รกแล้วครับพี่น้องแถวนี้
จ้า
แต่ว่าปีของแหนไฟใหม่เพิ่น
ก็เลยมาออกเนาะปี
แม่นครับผม
สี่ห้าดอก บ่ได้มาเบิ่ง บ้าน
วันนี้บ่ได้มาเลย
บ้านเหมือนเดิมจ้า ไหนมาเนาะดอก
ได้อยู่
เดี๋ยวแต่ดอก อืมอันนี้เปื่อยวะแต่ก็นี่ อุ้ยอยู่นี่เป็นดอกสีขาวๆเนาะ
เบื่อ ขาเพิ่นสิบ่ดำคือเราเก็บมาคั่นเนาะ
จ้ะดอกบัวดำ เห็นอยู่บ่ละแต่ก็
ดอกจิ๋วแฮะ เพิ่งเข้าได้ครับพี่น้องดอกหนึ่งครับผม ตะกล้องก็ไม่น้อยย่างแยกกันห้าครับผม
สวยมาก มีดอกเดียว
อืมหมูคนไปใส่
โอ้ยดอกนี้เนาะ นางเอก
งามแฮง
<laughs> งามแห้งจ้ะอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่แย่งสารอาหาร
ปาดดอกนี้
อือหือ หมู่นี่หลายดอกอยู่แล้วจ้ะแต่เพิ่นอยู่ห่างกัน เอ๊ะ โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ ขาของเขือ
อืม ขาของเครือถูกต้องแล้วเพราะว่าเครือเครือก็อยู่เพราะเพิ่นเนาะ
เป็นเครือของขา
อยู่ อันนี้ นะเครื่องนึง
ออกในป่า
โอ้ย ปลาหกหก นี่เจ้าก็ เอาอันนี้ก่อน เอาดอกเป็นๆก่อน สิหัวสลบเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ไม่ นี่ที่ข้างนอกสีฟ้าจ้ะ ถ้าของเขาหนูก็ได้
คุณบ่
เย็นสิ นี่แล้วนะ นี่เพิ่นอีกดอกนึง แต่ดอกงามๆอยู่ นี่ปุกปุก หมดแล้ว สิยางมาเบิ่งแดงนะเห็นละขาหลาย อืม นี่ หลังสั่งบ่วะ
ยังซ้ำครับผม จูมเพิ่นเนาะ
จ้าโอ้ดอกงามแฮะเฮ็ดอันนี้บ่สิออกต่อไป
แม่นอยู่ในตะกองเห็นลายดอกเลย
นี่ก็แม่นเนาะ มึงเนี่ย คนละสีผมเดียวกันใกล้ๆกันเลย
เฮ็ดชนิดเดียวกัน
จ้ะ อู้ นี่
บานหน่อย
นี่สามดอกสวยๆเลย นี่ก็ออกใหม่เนาะ
แม่นครับผม
มาส่องบ่เห็น นะ
เดี๋ยวดอกก่อนนะฮะได้
จ้ะ
เป็นสิบ
กำลังเห็นออกเนาะหมองนี่
แม่นครับผม
จอบมานี่โดนแล้วจ้ะ
จุ่มนิดหน่อยเนาะ
จ้า
ครับพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไม้เฮ็ดเพิ่นขาลายไม้มันเฮา มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีบ่นำแม่หน่อยเนาะ
จ้า
เจ้าหันเฮาเก็บก็ ไม้ทางเขาสิเข้าไปห่มข้างในเนาะ
เป็นดอกหนึ่งอุ้ยคุณเด้
อ่าเห็นบ่
แบบใหญ่เลย
หรือว่านี่เฮาบ่ได้มาเนาะ
จ้า มาแต่ขับผ่าน
เฮาเว้นไว้
เห็นไว้ถ้าเก็บมือนี่ อุ้ย น่ะ
ไว้นำหน่อยเนาะ
งามแฮะ
แล้วต่อครับผม
ไม้หมานกำลังเห็นดอกหนึ่งนี่เพิ่นเปื่อยทิ้งจ้ะ
เอาบ่ได้
บ่ล่ะเอาได้อยู่จ้าพี่ตากล้อง เดี๋ยว แค่หลังนิดหน่อยเห็นที่ เป็นแป้น
จักดอก
นี่ว่าเขา แพ็คสาม <laughs> มึงเนี่ย บุ้ยเสียกระปุกเลยบ่นะ สี่ดอกนึง
ไหน
ตัดก็ได้ขึ้นไป หนึ่งจ้าอยู่
เบิ่งทางนี้เอาได้บ่ครับพี่น้อง คือนอนอยู่ โอ้ยังเอาได้อยู่ครับผม ส่องสิพยายามไปทำอยู่หน่อย คุณดาเพิ่นพอเฮ็ด
หนึ่งดอก
จักดอก
ดอก
สวยบ่
ได้อยู่
ได้อยู่เพิ่นนะ กล่องก็ได้มาดอกหนึ่ง นั่งแยกกันหาครับผม อ่ะตัวนี้ครับ
อืม
โอ้สวยอยู่
มีดอกเดียวจ้ะ อือ ขาก็หลุดจ้ะ สวยมากเลย ดอกหนึ่งตุ๊กปุ๊กนั่งลงแนมเห็น
ดอกง่ายให้กับพี่น้องเบิ่ง
อืม อีกดอกหนึ่งค่ะ อืม กำลังเห็นเนาะไม้
แม่ครับผม
สามดอกจ้า
กำลังเห็นสามดอก พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ตะกล้องก็ให้แม่นายเพิ่น แรงเฮ็ดงามๆขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งครับผมก็บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้อง ครึ้มฝนครับผมบ่ฮู้ว่าสิตกบ่เนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องได้จักหน่อยตะกล้องสิพาพี่น้องไปสรุปผลงานครับผม ถ้าลุ้นกันครับผมว่าผลงานมื้อนี้ของเรา สิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับผม ถ้าเบิ่งกันเลยครับผม
ผลงานของเฮามื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
มันเกือบเต็มตาจ้า แต่ว่าบ่สูงเมื่อวานจ้ะเมื่อวานนั้นเต็มตามีแต่ดอกงามๆจ้ะ
ก็ว่าแล้วเราบ่ได้เว้นเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นเมื่อวานนะเฮาหยุดไปมื้อก่อนเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานก็เข้าป่าจ้ะ
วันนี้เราก็มาซ้ำไม้เก่าคือ คือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
ถ้าบ่นำก็บ่มีเห็ดหยังเนาะ
แม่นครับผม
หลักๆก็ ขาลายเลยจ้ะเห็ดของเฮาแล้วก็ได้เห็ดเผิงเหลืองนี่จ้ะ
กินได้อยู่ถามแม่แล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะสีสันเป็นตาแสบขนาด
แล้วเราครับบ่เคยกิน
จ้ะเห็นหลายอยู่ที่แรกก็บ่ได้เก็บนะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
แล้วก็เพิ่งมาเก็บเอาเมื่อวานกับมื้อนี้ละจ้ะ จ้าผลงานโดยรวมก็ถือว่า หมานพอได้อยู่ได้กินคือเก่าจ้าพาเขาป่าหาเห็ดจ้ะหมานสุดยอดก็สิได้พากลับบ้านจ้า จ้าผลงานแม่น้อยพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะ เฮาก็ได้เป็นเห็ดเผิงขาลายเลือดเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
หลักๆเลยแหละจ้ะนำขาลายมาสัมไม้เก่าจ้ะ
มีแต่เห็ดอันนี้เลยเนาะ
ก็ได้เห็ดเผิงเหลืองขึ้นมาก็บ่หลายเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเผิงข้ามรอเบิ่งแห้งบ่มีเลยจ้ะเห็ดกอก็ยุบก็ว่ายไปจ้ะ
บ่เห็นพอดอกเลยเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นเห็ดกอนี่เพิ่นสิมักอากาศแห้งๆเวียหน่อยว่ะเห็นบ่ที่ช่วงเฮาเก็บเนี่ยเนาะ
แต่ แต่อยู่ในป่าตอนนี้ซุ่มเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นซุ่มก็สิมีเห็ดเผิงขาลายแล้วเนาะพอได้เก็บจ้ะ
แม่นครับผม
ถ้าลุงกันเบิ่งจ้าว่าแต่ละมื้อแม่หน่อยสิพาไปหาหยังจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะหมิวหน่อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันเมื่อหน้าคลิปหน้าว่าหมิวหน่อยสิพาไปหาหยังเฮาสิโศกสิมานี่หยังแน่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
บรรยากาศ ครึ้มคือฝนสิตกเนาะ
ฮ้อนๆแม่นครับผม